สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลนะครับ เช้านี้เราก็อยู่ห้องนะครับ อยู่ห้องเหมือนเดิมข้างบ่อปลานะครับ นี่ครับห้องผมหน้ารถปิกอัพผมนี่เลยครับ ก็สวัสดียามเช้านะครับ กับบรรยากาศสดๆ กับบรรยากาศเช้าๆนะครับ ข้างบ่อปลานะครับ ข้างบ่อปลาข้างบ่อปลากล้วยนะครับ นี่แดดเริ่มจะจ้าแล้ว ก็อยู่ข้างป่ากล้วยอยู่ข้างบ่อปลาเหมือนเดิม บรรยากาศสดๆนะครับ นี่ข้างบ่อปลานะครับ อันนี้บ่อปลาที่เดิมนะครับ ก็ บรรยากาศช่วงเช้าๆก็เย็นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำค้างลงเยอะแล้ว น้ำหมอกเริ่มไหลแล้วนะครับ ขาวๆนี่ครับ น้ำหมอกหลายแล้วเด้ นี่จะน้ำหมอกนะครับ สมัยเป็นเด็กน้อยก็ <coughs> ช่วงนี้แล้วเก็บฝ้ายเก็บพริกนะครับ เก็บบักพริก ช่วงนี้แหละ เขาก็ทำปลาทำอะไร ข้างบ่อปลาเหมือนเดิม ก็มีข้างหมู่บ้านแหละครับนี่ ป่ากล้วยครับนี่เขาก็ปล่อยปลาแล้วล่ะปลาโตแล้วล่ะ2 เดือนแล้วมั้ง <coughs> เสียงแหบแห้งครับ ไอทั้งคืน ไอมาหลายวันแล้ว กินยาอะไรก็ไม่หายเลย นี่นะครับ ทางก็เข้าออกยากแล้วครับ ทางเมื่อไรไม่รู้เมื่อไรก็จะทำสักทีครับ ลุงก็เฝ้าบ่อปลานะ ฝั่งโน้นน่ะมีป่ามะนาวเขาปลูกป่ามะนาวปลูก นั่นมะม่วงนะครับ กับบรรยากาศข้างๆบ่อปลานี่ดี เพียงแต่ว่าสถานที่มันก็คับแคบเนาะ มันเดินออกเดินเข้าก็ยาก ครับนี่แหละชีวิตคนขับรถทัวร์ไม่มีงานเมื่อวานผมจบงานตอนเช้านะ ตอนเช้ากว่าจะจบกว่าจะเสร็จก็10 โมง 11 โมงครับกว่าจะได้กินข้าวเช้า จบงานมาก็ยังไม่มี งานหรอกครับเดี๋ยววันนี้จะไปขัดภายในรถ เมื่อวานซื้อน้ำส้มสายชูซื้อสไลด์ซื้อสกอตไบรท์ ไว้แล้วเดี๋ยววันนี้จะขัด ภายในรถซะหน่อยเพราะว่า ทาง หัวหน้าเขาเข้มงวดเรื่องความสะอาดภายในรถนะครับ ก็เลยต้องทำนะครับ ก็ไม่นานหรอกครับทำแป๊บเดียว ช่วยกันขัดกันถูแป๊บเดียวเดี๋ยวให้น้องมันช่วยถู นะครับ ผมก็เลยมาเก็บบรรยากาศเช้าๆให้ดูนะครับว่า อากาศกรุงเทพก็เริ่มเย็นแล้วครับ อากาศที่กรุงเทพก็เริ่มเย็นแล้ว เริ่ม มีอากาศหนาวแล้วฝนฟ้าก็คงไม่มีแล้วมีเป็นบางจุดนะ บางจุดก็มี อย่างเมื่อวานทางลาดกระบังฝนตกนะแต่ทางห้องผมไม่ตกนะ มันก็ไม่ไกลนะจากนี่ไปลาดกระบังก็ประมาณ2 กิโล ผมก็อยู่ข้างป่ากล้วยเหมือนเดิมนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะอาบน้ำกินข้าว เราออกไปหาน้อง ยอดผักบุ้ง สวยๆทั้งนั้นเลย งามเลย ยอดผักบุ้งขาว ผัดได้นะเนี่ย ลวกๆแล้วก็ไปผัด หอยเชอรี่ก็เยอะ กล้วยก็ลูกใหญ่ เครือยาว ต้นไม่สูง แต่อันนี้มันล้มได้ไงเนี่ย โค่น นี่จะขอซื้อหน่อกล้วยเขาสักสองสามหน่อ เอาไปปลูกที่บ้าน <coughs> นี่รอยเขาตัดเครือไปแล้วนะครับ นี่กับบรรยากาศสดๆครับ มีแต่น้ำค้างอะเหยียบ ตรงนี้มีแต่น้ำค้างนะครับ <coughs> ทำงานทัวร์ก็เหนื่อย เหนื่อยใจ เหนื่อยกายไม่เท่าไหร่ เหนื่อยใจครับ เหนื่อยใจนั่นแหละที่สำคัญ ภาระโยนมาให้คนขับรถทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงาน เอะอะก็จ้องจะ complain คนเกาหลีก็ทิปก็ไม่มีให้สักสลึง จ้องจะ complain อย่างเดียวเลย คนเกาหลีทำไมเป็นคนอย่างนี้ก็ไม่รู้ คนเห็นแก่ตัว ฮะ ใครเห็นก็ถามว่าจะถ่ายทอดสด ไม่คิดว่าเขาถ่ายคลิปบ้างเหรอ นะ เขาก็ถ่ายคลิป
ต้องไปเดินในป่า
โอ้ย เดินตรงไหนก็ได้หมดแหละ
โอ้ ถ่ายแต่ที่เดิมๆนะ
เอ้า ขอให้มีคนดู ไม่จำเป็นจะถ่ายที่ใหม่ที่เก่า คลิป YouTube ครับ นี่ก็อยู่หน้าห้องเหมือนเดิม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเจอคลิปใหม่ๆ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ